สวัสดียามเย็นนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งยามเย็นครับผม วันนี้ก็อยู่ลำห้วย ลอกใหม่นะครับ ช่วงเย็นๆ มีเวลาน้อยนะครับ วันนี้ก็ใช้กบไปก่อน มันกัดไหมเนาะนี่ เดี๋ยวไปตามหาตัวกันครับผม น้ำเยอะมากเลย ทำไมช่วงนี้น้ำเยอะก็ไม่รู้ โอ้โห อันนี้ อากาศ5 โมงอย่างร้อนนะ ไหม้หมดแล้วนะ เดี๋ยวดูนะ ว่ามันจะมีตัวไหม มีตัวกัดไหมครับ ตีสักสองไม้ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก เฮ้ย ชะโดหรือเปล่าวะ ชะโดแน่นอนครับ แบบนี้ ตายแล้ว จะได้เท่าวะ โอ้โห ชะโดแน่นอนครับ สูตรนี้ชะโดแน่นอน เฮ้ย ไม่ใช่ ช่อนใหญ่ เหี้ย ช่อนใหญ่ โห แม่งเต็มปากเลย กูขึ้นยังไงวะเนี่ย โห เจ็บข้อมือใช่ไหม อี มีไซส์6 ขีดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว ทำไงวะ แม่งกลัวคันหักว่ะ เฮ้ย เฮ้ย หลุด โอ้โห เฮ้ย โคตรโง่เลยกู โอ้โห เห็นไหม แม่งโหดทุกตัว เรียบร้อยครับ เอ้า หลุดตัวสอง ไอ้สัตว์ เฮ้ย หลุดอีกแล้วอ่ะ หลุดสองตัวแล้ว เอ้ย โห หลุดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย หลุดแล้วงานเข้าด้วย ผมอาจจะใจร้อนเกินไปเนาะ เสียดายเนาะ นี่หลุดแล้วเว้ย โอเค วันนี้ก็มีเวลาน้อยเช่นเดิมนะครับผม แต่ด้วยความมันของเราผมอยากตกปลานะ ก็รีบออกมา เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ใส่เสื้อกล้ามมาเนี่ย โคตรร้อนเลย โอเค ประมาณนี้แหละ วันนี้ ก็ฝาก Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์นะ ก็จะทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้านะท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ